โอ้ my god กราบสวัสดีวัยรุ่น Life is Strange ทุกท่านด้วยนะครับผม <laughs> ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับรายการ CHILLOUT เล่นไปทั่วเลยนะ ก็ไม่ได้เจอกันนานเลยทีเดียวนะครับผม ก็ที่จะหมายความนะ คือหมายถึงเสียงของผมที่จะทักทายกับท่านผู้ชมนั่นแหละ เอาจริงๆก็คุย คุยไปเรื่อย คุยไปทั่วนะครับผม เพราะหลังๆมานี่ผมก็วนเวียนอยู่กับการแปลเพลงนะ คือทำอะไรซ้ำๆ ไปๆมาๆ มันก็เบื่อนะครับผม แล้วก็แน่นอนเลยวันนี้ผมก็จะมาทำการเล่าเนื้อหาคร่าวๆ ตัวละครคร่าวๆ ทฤษฎีคร่าวๆ อะไรก็คร่าวๆนะครับผม ของ Life is Strange True Colors น่าจะมีเชิงการในสำนวนของความหมายนะ คือประมาณแบบว่าชีวิตนี้มันช่างแปลกกับสีที่แสดงแต่ความแท้จริง คือประมาณอารมณ์คนเรากับสีหน้าที่แสดงออกไปมันไม่สามารถปกปิดได้นะ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมายแล้ว ไปฟังกันเลย อะไรคร่าวๆของ Life is Strange ภาคที่สาม ไม่สิ Life is Strange True Colors นะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว เราก็ไปฟังกันเลย พร้อมหรือยัง ไปยัง ไปหรือยังเนี่ย ไปกันเลย อเล็กซ์เชน หญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปี เติบโตจากสถานอุปถัมภ์เลี้ยงดูที่โคโลราโด ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี ผ่านมา แปด ปีจนอายุได้ถึง ยี่สิบเอ็ด อเล็กซ์ตัดสินใจละชีวิตในสถานอุปถัมภ์ไปหาพี่ชายผู้ที่มีชื่อว่าเกฟ ซึ่งปัจจุบันอาศัยอยู่ที่เฮเวนสปริง โคโลราโด โดยอเล็กซ์นั้นมีแผนเพียงไปพบพี่ชายและทำงานพาร์ทไทม์ที่บาร์เหมือนกับหญิงสาวปกติทั่วไปอย่างเดียว แต่อเล็กซ์นั้นมีปัญหาเกี่ยวกับการพบปะผู้คน จัดการกับผู้คน แล้วครั้งหนึ่งดังครั้งสุดท้ายของดอกเตอร์ลิน หมอจิตแพทย์บำบัดของอเล็กซ์ ได้ถามอเล็กซ์ว่าพี่ชายของอเล็กซ์นั้นรู้ปัญหาของอเล็กซ์หรือไม่ และคำตอบนั้นก็คือไม่ เธอเพียงจบบทสนทนากับดอกเตอร์ลินโดยบอกว่าสิ่งเดียวที่เธอต้องการนั้นก็คือชีวิตอันปกติ ดังการเป็นหญิงสาวปกติทั่วไปในเมืองแห่งนั้น
I'll just be a normal girl in a normal town.
โดยเนื้อเรื่องหรือเรื่องราวเราจะได้ดำเนินผ่านสายตาของอเล็กซ์นะ และทฤษฎีนิดหน่อยจากผมนะ ผมคิดว่าตอนอยู่ในสถานที่อุปถัมภ์นั่นแหละ เธอยังคงไม่ค้นพบความสเต็งของเธอเองนะ คือความสเต็งที่ผมหมายความน่ะ มันคือพลังนั่นแหละ พลังในการอ่านใจ อ่านความรู้สึกนะครับผม แต่ถ้า นางรู้พลังของนางเอง ผมก็คิดว่ามันเป็นไปได้ที่ดอกเตอร์ลินนั้นก็อาจจะรู้พลังของอเล็กซ์ด้วยเช่นกันนะ แต่ก็น้อยคนที่จะรู้นะ เพราะว่ามันจะต้องมีคนเดียวคนหนึ่งที่ใกล้ชิดเธอซะเหลือเกินนะ เหมือนโคลอี้ใน Life is Strange ภาคที่หนึ่ง ชอนที่อยู่กับแดเนียลภาคที่สอง
It's that easy to get rid of me.
แล้วในที่สุดก็มาถึงสักทีตัวละครในตำนานที่พวกเรานั้นโหยหามาอย่างยาวนานก็ไม่รู้ว่าจะโหยหาหรือเปล่าแต่มันก็มาแล้ว มาถึงใบหน้าที่แสนคุ้นเคยสักทีสเตปกิงลิชเทพเจ้านักประพันธ์ The Tempest งานแสดงโรงเรียนแดกเกียรติมายังหัวไหล่ของวิลเลียมเชคสเปียร์นะครับผมตัวละครเสริมจาก Life is Strange Before the Storm อาเคเดเบส่งประกวดนะเว้ยรอบนี้นะเฮ้ย ก็บอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่ทะเยอทะยานในด้านความ nerdy และสร้างสรรค์นะครับผม หรือว่าจะเป็น Queen of the Nerd นะครับผม ราชินีแห่งความเนิร์ดนะ หลังจากเรียนจบ High School ที่ Blackwell Academy Steph Gingrich ตัดสินใจย้ายไปที่ซีแอตเทิลบ้านหลังที่สองของกระสอบทรายชอนและหัวเกรียนเทวดาแดเนียลนะครับผม เพื่อไปศึกษาต่อในด้านของ game design นะครับผม แล้วอะไรมันจะป่านนั้น เธอได้มาสนใจศิลปะและท่วงทำนองของเพลงแทนนะ ชำนาญกลองอย่างกับพิกซี่จาก Life is Strange The Comic จนเธอได้ร่วมวงดนตรีกับแฟนของเธอที่มีชื่อว่าอิซซี่นะครับผม กลายเป็นวงดนตรีพังร็อก two-piece นะ จัดทัวร์ไปจัดทัวร์ไปจัดมาจนถึง Black Lantern ใน Haven Springs ที่ที่สเตปนั้นได้หลงไหลความงามของเมืองแห่งนี้ และได้ตัดสินใจตั้งหลักปักฐานณที่แห่งนี้ ยาวเหยียดไปเลยทีเดียวนะครับผม ความหลงไหลของดนตรีพัดเธอมาได้งานกับบริษัทขนาดย่อมที่มีชื่อว่า Rocky Mountain นะ ได้ตำแหน่งของผู้จัดการร้านและก็ดีเจท้องถิ่น ที่ที่อเล็กซ์ได้เจอสเตปร็อกสเต็มสูบเลยนะ อเล็กซ์ได้เคยกล่าวว่า
I love that this town has their own radio station.
ฉันชอบเมืองแห่งนี้จังเลยนะ ที่พวกเขามีสถานีวิทยุของเขาเองน่ะ ก็เท่าที่รู้ก็คืออเล็กซ์จะได้รู้ว่าสเตปน่าจะเป็น Queen of the Nerd ขนาดไหนนะ แล้วก็เหมือนเดิมกับ Tabletop Game
What a LARP is?
จะอะไรก็ตามที่เธอนั้นทำล้วนแฝงไปด้วยจินตนาการที่เหนือธรรมชาตินะครับผม และสุดท้ายท้ายสุดเลยนะ ความสัมพันธ์ ขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่เลือกสัมพันธ์แค่พี่น้องหรือ something more พี่น้องนะครับผม ตัวเลือกขึ้นอยู่กับคุณแหละนะ สรุปลักษณะนิสัยของสเตปนะครับผม แข็งแกร่งจนเชื่อมั่นในตนเองได้ หัวศิลป์เชิงบันเทิง โคตรแม่พนางเนิร์ดนะครับผม โดยการที่เราจะได้สานสัมพันธ์กับสเตปนะ นี่คือทฤษฎีที่ผมคิดได้ว่าสเตปนั้นอาจจะได้เลิกกับอิซซี่มาแล้ว แล้วเราที่ได้เล่นบทเป็นอเล็กซ์ก็สามารถเข้าไปจออีบอจีบได้นะครับผม
I'm Ryan.
Hi, Ryan. Nice to meet you.
ตัวละครต่อมาไหลอันนะครับผม Haven Spring ส่งเข้าประกวดนะ เป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้เกิดและเติบโตที่ Haven Spring โคโลราโด ลักษณะนิสัยแข็งแกร่ง พึ่งพาได้ เข้าใจในความเป็นตัวของตัวเอง หรือแข็งดังหินผานั่นแหละ รากฐานความฉลาดและอย่างรู้ของเขามาจากการที่เขาชอบศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งรอบกายของเขา และมนุษย์ด้วยกันเอง อเล็กซ์เจอไลอันที่แรก ณ ร้านขายแผ่นเสียงที่ที่เปิดเผยรสนิยมเพลงของไลอันซึ่งก็คือเสียงเพลงจากธรรมชาติเสียงของนกนั่นเอง เขาเป็นเพื่อนที่ดีกับเกฟพี่ชายของอเล็กซ์ไลอันอยู่ติดกับบ้านติดกับเมืองบ้านเกิดเมืองนอนจนไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับโลกภายนอกบ้างเลยแต่ทางกลับกันเขาเป็นคนที่ชอบเดินชมธรรมชาติในเมืองของตัวเขาเองเป็นดังพลังแห่งกายภาพในการมาทดแทนความสันโดษในต่างเมืองโดยรวมเป็นคนที่มีมุมมองอย่างเฉียบแหลมลักษณะภายในสุดแสน balance เงียบสงบพอเหมาะพอเจาะกับอเล็กซ์ผู้ซึ่งตะเกียกตะกายอยู่กับความรู้สึกอันผันผวนของนางมาตลอดชีวิต
You okay?
Sorry. I was just a little thrown for a moment. Thanks.
You got it.
ก็ไม่นานที่อเล็กซ์จะได้สานสัมพันธ์ปลากระป๋องสองแม่ครัวและหนึ่งพ่อครัวกับสเตปและไลอันอเล็กซ์เคยกล่าวไว้ว่าชีวิตก็คงจะย่ำแย่กว่านี้ถ้าไม่มีเจ้าง่างสองตัวนี้แต่อย่างไรก็ตามไรอันก็พร้อมที่จะเป็นแหล่งแห่งความโรแมนต์ถ้าคุณพร้อมที่จะสานความสัมพันธ์ something more พี่น้องนะจ๊ะนายจ๋าซึ่งความสัมพันธ์ที่จะดีที่จะได้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นนั่นเองหรืออเล็กซ์เราจะต้องบังคับอเล็กซ์ให้ต้องการความช่วยเหลือจากไลอันให้มากๆมากเท่าใดคือจะได้ความโรแมนต์มากเท่านั้นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ทะนงในความเป็นตัวของตัวเองนะนะครับผมใช่ไหมล่ะต่อมาและท้ายที่สุดตัวละครหลักของ Life is Strange True Colors เกฟเชนพี่ชายของอเล็กซ์ตัวละครหลักของ Life is Strange True Colors ตัวประเด็นของภาคนี้เลยทั้งสองอเล็กซ์และเกฟห่างหายกันในวัยเด็กมาถึงแปดปีสุดท้ายท้ายสุดสรุปคือเกฟลงเอยที่สถานพินิจส่วนอเล็กซ์ลงเอยที่สถานรับเลี้ยงอุปถัมภ์แต่ตอนนี้อาศัยอยู่ที่ Haven Spring ชีวิตก็ดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยและสุดท้ายก็จบลงเอยด้วยฉากจบที่ happy พี่น้องทั้งสองได้พบเจอกันเกฟหวังอย่างยิ่งว่าเขาจะได้ต้อนรับอเล็กซ์และให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านของอเล็กซ์โดยปริยายบางทีบ้านหลังนี้อาจจะเป็นบ้านของเธอก็ได้นะลักษณะนิสัยของเกฟคือมีความสุขและภูมิใจในทุกอย่างที่ชีวิตมอบให้แม้วัยเด็กของเขาจะข่มขืนก็ตามแต่ Haven Spring ก็ได้ช่วยเขาไว้ได้ทำให้เขาเห็นถึงคุณค่าของความรักและความสุขกับชีวิตทุกเสี้ยววินาทีที่เขารู้สึกได้ตอนนี้เขาก็มีเสียงหัวเราะที่มากกว่าเสียงที่พึมพำอยู่ในหัวความคิดที่แสนจะไร้สาระแม้ทั้งๆที่มันก็เป็นฝันร้ายในอดีตที่ตามหลอกหลอนเขาก็ตามเขาแคร์ต่อครอบครัวและเพื่อนของเขาเอง เกฟจะไปอยู่ที่ไหนที่ใดก็ตาม เขาจะไปอยู่ในทุกๆที่ที่ใครต้องการเขา ดังคนที่ใกล้ชิดเขาที่สุด และถ้ามีมุกตลกชวนขำหรือยิ้มอย่างมากมายก็ไม่ต้องสงสัยเลย แต่บางทีมุกแห้งมุกฝืดมุกอะไรก็ตามที่มันอย่างกับมุกฝอยบุหรี่แห้งก็ยิ้มได้นะเฮ้ย โดยเนื้อเรื่องสรุปคร่าวๆก็คืออเล็กซ์เดินทางมาที่ Haven Spring เพื่อมาเจอกับพี่ชายที่มีชื่อว่าเกฟ ย้ายมาได้ไม่กี่วัน เกฟผู้เป็นซึ่งพี่ชายก็ได้ตายจากไปอย่างปริศนา ทันใดเล่าอเล็กซ์ก็ได้รู้ว่าตนเองนั้นมีพลังในการรู้ซึ่งถึงความรู้สึกของผู้อื่น ซึ่งบางทีมันก็ครอบงำหรือทำร้ายเธอได้ อารมณ์ต่างๆล้วนออกทางเฉดสีที่อเล็กซ์มองเห็น สีม่วงคือความเศร้า สีแดงคือความโกรธ สีน้ำเงินคือความเงียบเหงา สีเหลืองทองคือความสุข แล้วก็มาถึงข่าวทฤษฎีนะครับผม แมวที่มีชื่อว่าวาลเคลลี่ แมวดำ ทำให้นึกถึงอะไรหรือเปล่านะ นึกถึงกวางใน Life is Strange ภาคที่หนึ่งหรือเปล่า ทำให้นึกถึงลิซ่าใน Life is Strange ภาคที่หนึ่งหรือเปล่าที่เกือบจะโดนตีน โดนฟุตบอล โดนซัด หรือว่าโดนหลังคาพัดจนตาย แต่ก็มีแม็กซ์ช่วยมาเสมอ หรือจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวกัน แต่ก็เป็นคนละสายพันธุ์นะครับผม มัชรูม จาก Life is Strange ภาคที่สอง หมาสุดโปรดของน้องแดเนียล เทวดาแดเนียล และเจ้ากระสอบทราย ชอนดีแอส นะครับผม นึกถึงหรือเปล่านะ โดยสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อนั้นก็คือความเชื่อของฝรั่งนะครับผม ความเชื่อที่มีอยู่ว่าเมื่อแมวดำเดินผ่านหมายถึงความชิบหายหรือโชคร้ายนะ ซึ่งก็หมายความกับว่า Life is Strange ภาคที่หนึ่งไม่รดน้ำต้นไม้ ต้นไม้ตาย แดเนียลไม่ดูแลหมาดี ปล่อยหมาออกไป หมาตาย และบางทีแมวตอนนี้ถ้าเราไม่ให้อาหารมัน มันก็อาจจะกัดตูดแล้วก็เป็นได้นะครับผม ใครจะไปรู้ล่ะ ทุกการกระทำนั้นล้วนมีผลตามมาอยู่เสมอ ทฤษฎี Butterfly Effect ก็คงอาจจะยังอยู่ใน Life is Strange True Colors นะครับผม และก็ตัวละครต่อไป แม็ก ไม่ใช่ แม็กซีนคอฟิลนะ แม็กเวอร์ชั่นผู้ชายนะครับผม ผมคิดว่าชายคนนี้ไม่น่าจะเป็นคนที่ฆ่าเกฟหรือทำร้ายเกฟนะ พี่ชายของอเล็กซ์น่ะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเป็นคนที่น่ารำคาญคนหนึ่งเลยทีเดียวจากบทสนทนาใน trailer ที่เราเห็นนะครับผม ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่ฆ่าเกฟก็เป็นได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ Who knows และคนต่อมา ดักกี้ ดักคนนะไม่ใช่ดักเป็ดนะเฮ้ย ดักกี้เผยตัวเองว่าเขานั้นเป็นผู้ประกอบการที่เกษียณตัวมาแล้ว และเขานั้นก็จะมีผลอันยิ่งใหญ่กับเสื้อผ้าแฟชั่นภายในเกมของเรา บางทีตัวละครในเกมก็อาจจะมีร้านขายเสื้อผ้านะ ที่อดีตเคยเป็นของดักกี้มาก่อน แล้วแน่นอนเลย ตัวแรกมันต้องฟรีอย่างแน่นอนเลย เพราะว่าบางทีร้านเขาอาจจะอยากจะแบบอืมเก็งกำไรอะไรพวกนี้นะครับผม เชิงสำนวนจริงๆนะ แล้วก็ต่อมาชาลอตนะครับผม ผมมั่นใจเลยนะ ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าเธอน่ะจะต้องเป็นภรรยาหรือแฟนของเกฟก็เป็นได้นะ แต่ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับผม แต่คือแบบว่า ผมคิดว่าเธอน่าจะเป็นคนชี้แนะแนวทางนะ ในการแก้ไขคดีการฆาตกรรมของเกฟได้นะ ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม แต่เชื่อเถอะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในเหตุฆาตกรรมนี้นะ ไม่มีใครรู้ แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน ได้แค่เดาไปด้วยกันนะครับผม แล้วก็คนต่อไปที่มีชื่อว่าไพซึ่งบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ฆ่าเกฟก็เป็นได้นะครับผม ก็อาจจะเป็นไปได้นะ ไพเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบเล่นตลกนะ ดังนั้นใครจะบอกได้นะว่าบางทีคนเล่นตลกมันก็อาจจะเล่นตลกร้ายก็ได้นะ คืออาจจะพยายามปกปิดอะไรสักอย่างก็ได้นะ แล้วก็ลงเอยด้วยการฆ่าเกฟนะ มันก็น่าสนใจนะ แต่ใครจะไปรู้อีกล่ะ ได้แต่แบมือแล้วก็บอกว่าเออใครจะไปรู้ล่ะเฮ้ย แล้วก็คนต่อมาไลลี่นะครับผมนางก็เป็นพนักงานมินิมาร์ททั่วไปนะครับผม ก็คงจะเป็นตัวละครที่เรา interact คุยทั่วไปนะ หรือบางทีก็อาจจะมีความลับ หรือเบาะแสที่สามารถไขคดีการตาย หรือการฆาตกรรมของเกฟได้นะครับผม แล้วก็เอเลนอร์ชาวบ้านชาวช่องทั่วไปนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเหมือนไลลี่นะ ก็คงไม่มีอะไรมาก แต่บางทีก็อาจจะมี something อะไรบางอย่างที่เป็นเบาะแส ในการไขคดีฆาตกรรมของเกฟได้นะครับผม แล้วก็ถึงคนแก่นะครับผมเจษนะ ก็คงจะเหมือนพ่อตาพริกไทยจ่าเดวิดเมสันนะครับผม อาจจะเป็นเหมือนเดวิดเมสันในภาคสองนะ น่าจะเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำนะครับผม ว่าเรานั้นควรใช้ชีวิตหรือตอบคำถามกับ เอ็น พี ซี หรือตัวละครอย่างไรนะ ก็น่าจะเป็นสื่อกลางหรือเปล่า ประมาณเชิงเหมือนลุงซามูเอลนะครับผม ลุงซามูเอลที่พูดจาแบบว่าเชิงเล่นสำนวนกับแม็กซ์ในภาคที่หนึ่งนะครับผม ถ้าจำไม่ได้ก็พันโลงคนนั้นนั่นแหละ แต่ถ้าจำไม่ได้จริงๆก็ไปหาเปิดดูแล้วกันนะ เพราะว่าผมขี้เกียจฮะ <laughs> โอเค คนต่อไป ต่อมาอีธาน เด็กชายนักชอบวาด comic สมาชิกชมรมคนชอบ comic นะครับผม นึกถึง Life is Strange Comic เลยทีเดียวนะครับผม เด็กชายคนนี้นะ ก็เป็นเด็กชายทั่วไปที่เรานั้นสามารถเข้าหาคุยได้นะ แล้วถ้าเราสนใจอยากจะอ่าน comic หรือดูการ์ตูนหรือจะเชยชมให้กำลังใจเด็กคนนี้ก็อาจจะให้ได้อย่างแน่นอนเลยนะ ส่วนใหญ่ก็อยู่กับการ์ตูน comic แล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดของตัวละครเสริมใน Life is Strange True Colors นะครับผมไดอาน่าหญิงสาวธรรมดาที่คิดอยากจะย้ายเมืองนะครับผมแล้วตอนนี้ก็ได้มาถึง Haven Spring โคโลราโดตอนแรกนางคิดว่านางเกลียดมันแน่นอนแต่สุดท้ายท้ายที่สุดก็ดันชอบแล้วก็เสพอยู่ยาวเลยนะครับผมโดยเรื่องราวทฤษฎีไทม์ไลน์ที่ผมสรุปได้นะครับผมก็คือว่าอเล็กซ์น่ะออกจากสถานอุปถัมภ์โคโลราโดแล้วก็ย้ายมาที่ Haven Spring เพื่อมาเจอพี่ชายแล้วพี่ชายก็ตายต่อมาอเล็กซ์ก็เลยต้องไปสืบสวนสอบสวนว่าพี่ชายของตัวเองตายได้ยังไงระหว่างทางสืบสวนเธอก็คิดได้ว่าเธอก็คงจะต้องรู้ได้ว่าทำไมพี่ชายของเธอเกฟและตัวเธอเองอเล็กซ์นั้นทำไมถึงโดนแยกออกจากกันนะทำไมถึงโดนแยกออกจากกันแล้วระหว่างนั้นมันก็จะต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างแน่นอนว่ามันคงมาให้เป็นคำตอบง่ายๆนะครับผมโดยตัวเกมนั้นจะมีเนื้อเรื่องอันยาวเหยียดแล้วเราก็เล่นยาวเหยียดจนจบได้แต่ถ้าหันเป็นตอนๆก็ได้ห้า chapter หรือห้า episode นะครับผมก็คงจะหมายความถึง Twin Mirror แล้วก็ Tell Me Why นั่นแหละที่เหมือนกันกับ Life is Strange True Colors นะครับผมแต่ก็นะบางทีเราก็สามารถหยุดพักได้หลังจากการตัดสินใจใหญ่ๆนะคือปกติเลยถ้าเราเล่นภาคที่หนึ่งภาคที่สองแล้วตัดสินใจการใหญ่ๆน่ะมันจะมาตอนท้ายๆนะพอเราตัดสินใจไปปุ๊บจบ episode ค้างนะครับผมก็รออีก สองสาม เดือน episode ใหม่ถึงจะมานะครับผมแต่รอบนี้ยาวไปถ้าคิดว่าตัดสินใจครั้งใหญ่ๆยาวต่อไปได้ก็เชิญครับผมแล้วก็มาถึงคำถามโลกแตกนะครับผมว่าตัวละครเก่าๆนั้นจะกลับมาหรือไม่คำตอบนั้นก็คือผมให้ได้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะโผล่มานะซึ่งบางทีก็เป็นเพราะว่าเรามีสเต็ปแล้วยังไงล่ะสเต็ปกิงลิชนะครับผมแต่ถ้ามีมากกว่านี้ได้ก็ฟินน่าดูเลยนะครับผมแต่ก็นะถ้าจะมาจริงๆนะก็คงจะมาในเวอร์ชั่นของ Easter Egg ข้อความหนังสือพิมพ์โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปข้อความอิเล็กทรอนิกส์อะไรพวกนี้นะครับผมก็ถ้าใครสันทัดในด้านวิชาภาษาอังกฤษหรือภาษาเด่นๆไปเลยนะก็สามารถตีความอ่านได้นะครับผมหรือไม่ก็ Google Translate นะผมก็ใช้เป็นประจำนะครับผมแล้วอย่างที่ผมบอกนะถ้าเราตัดตอนแบ่ง chop ไปเลยนะมันจะได้ห้า episode หรือห้า อี พี นะก็ขึ้นอยู่กับเราจะเล่นยาวหรือไม่ยาวเท่าไหร่นะแต่แน่นอนเลยว่ามี bonus episode นะครับผมหรือ bonus story นะที่มีชื่อว่า Wavelengths หรือระยะของคลื่นนะครับผมซึ่งก็เป็นเรื่องราวของ Steph Gingrich นะสมัยตอนเธอนั้น น่าจะออกมาจาก อาร์ เค ดี บี ใหม่ๆนะคือแบบ นางหนีเดมอนเมลิกยังไงนะตอนที่หนีไปพร้อมกับ ไมกี้ดิวนะครับผมตระกูลนอตนั่นแหละตระกูลพี่ใหญ่พี่เบิ้มนักกีฬาอะไรนั่นแหละจำได้หรือเปล่าที่เกียนเนธานน่ะแล้วโคอี้ไปช่วยหรือไม่ช่วยก็ขึ้นอยู่กับตัวเลือกเรานะครับผม เราก็อาจจะได้เรียนรู้ว่าเราน่ะ หนีมาได้ยังไงนะเราคนนั้นคือสเต็ปนะครับผม เราจะได้เล่นเป็นสเต็ปนะเราหนีมาได้ยังไง แล้วเรามาลงเอยกับซีแอตเทิลได้ยังไงแล้วเรามาลงเอยที่ Heaven Spring โคโลราโดได้อย่างไรนะ ก็ติดตามกันตอนต่อไป โดยเรื่องราวที่จะเกินจริงๆเลยนะครับผมจะเกินทาง comic ก่อนนะน่าจะเป็น prequel หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะตัวนำเรื่องก่อนนะครับผมซึ่งก็ ใช่แล้ว ก็จะมาในเวอร์ชั่นของ comic แนะนำตัวละครอเล็กซ์สเตปอะไรต่างๆนี้นะครับผม ซึ่งก็ มาในเดือนสิงหาคมนะใน อี พี ที่สิบแปดหรือ issue ที่สิบแปดนะแต่ถ้าต่างประเทศก็จะเป็น สามจุดหนึ่ง ดอกจันนะครับผม ซึ่งก็ฝากติดตาม comic ผมหน่อยนะครับผม <laughs> ซึ่งสุดท้ายท้ายที่สุดของทฤษฎีนะครับผม หลังจากอันที่หนึ่งที่ผมให้ไปนะไทม์ไลน์อันที่หนึ่งทฤษฎีอันที่หนึ่งนะถ้าใครตั้งใจฟังดูดีๆผมก็เล่าไปแล้วนะครับผมแต่รอบนี้คือทฤษฎีอันที่สองของผมนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่า บางที เกฟก็อาจจะยัง ไม่ตายตอนที่ไปหาความจริงว่าทำไมอเล็กซ์กับเกฟนั้นโดนแยกออกจากกันนะครับผมเพราะว่าเราเห็น ไลอันมากับอเล็กซ์ด้วยนะครับผมบางที การไปหาความจริงว่าทำไมอเล็กซ์กับเกฟนั้นโดนแยกออกจากกันอาจจะมีตี้ อยู่สามคนนะได้แก่อเล็กซ์เกฟแล้วก็ไลอันนะ ระหว่างทางนั้น เกฟอาจจะพลัดหลงนะแล้วก็ไป โดนท่อนซุงใน trailer นั้นทับจนตายนะครับผม แต่บางทีมันก็อาจจะไม่ใช่การฆาตกรรมก็ได้ อาจจะเป็นอุบัติเหตุก็เป็นได้นะ อาจจะเป็นอย่างนั้น ก็เป็นได้ โดยทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาทั้งหมด ยี่สิบ นาทีนะครับผมเป็นเพียงแค่ทฤษฎีและความเป็นไปได้นะครับผมที่ผมคิดว่ามันสูงเหลือเกินนะแต่บางทีอะไรเงือบๆแปลกๆมันก็มาจากเกมนี้เสมอนะครับผมมันก็จะพีคนะคือแบบ ตีลังกากลับหลังแล้ววนมาที่กางเกงในตัวเองแล้วก็พูดมาที่ พวงละมุดก็เป็นได้นะครับผมหรือไม่ก็อืมไม่ต้องพูดก็ได้หรอกนะโอเคก็ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมอย่างยิ่งนะครับผมที่รับชมจนจบหรือไม่จบก็ตามนะครับผมก็ติดตามกันตอนต่อไปใน Life is Strange The Comic ที่ Issue เท่าไหร่นะสิบเจ็ดในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับผมไม่รู้จะมาตรงหรือเปล่านะครับผมเพราะว่า มันจะเปิดเทอมวันไหนผมยังไม่รู้เลยนะเนี่ย แต่ถ้ายังไงก็เถอะ ไม่ต้องแต่ถ้าหรอก ยังไงก็จะทำอยู่ดีนะครับผม เพราะว่ามันคือความสุขนะ ใช่ไหมล่ะ อาจจะมีคนคอยฟังอยู่ก็เป็นได้นะ เอ๊ะ รู้สึกเข้าข้างตัวเองจังเลย โอเค ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะตอนนี้ สี่พัน Subscribe แล้วนะครับผม โอ้โห มันเป็นคลิปที่หากินมากเลยนะ คอมิกนะ <laughs> พูดตรงๆเลยนะ คือแบบทุเรศนะ อ่ะ อืม ด่าตัวเองทำไมวะเนี่ย โอเค ก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ถ้าชอบก็ได้โปรดกดไลค์ กดซับ กดคอมเมนต์ หรือแชร์นะ ไม่ต้องกดแค่คอมเมนต์นะ คือพิมพ์มาแล้วก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผม ชอบแซะตัวเองอีกแล้ว อ่า โอเค พอแค่นี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอให้พบเจอกับความสุขอันมากมายแด่ชีวิตแด่สุขและวันนี้ขอให้ฉันสุขเป็นไข่ดาวบนท้องฟ้าแล้วล่วงหล่นลงมากลายเป็นไข่ดาวนะครับผม ตอนนี้เสียงของฉันใกล้จะไปแล้ว คงจะต้องไปกินน้ำมะนาวในตำนานอีกแล้ว ใช่ไหมชอน ใช่แล้ว ขอบคุณครับ